กรมโรงงานอุตสาหกรรมเปิดโครงการความปลอดภัย 2558 เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำร่อง 160 โรงงานที่ใช้ก๊าซชีวภาพ หวังเป็นต้นแบบความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุในโรงงานอื่นๆค่ะ นายพสุโลหารชุน อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม หรือกรอ.บอกว่าโครงการความปลอดภัย 2558 จะนำร่องผู้ประกอบการ 160 โรงงาน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง 1,060 คน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยเป็นโรงงานที่ใช้ก๊าซชีวภาพ และใช้หม้อต้มน้ำมันร้อน เพราะปี 2549 ถึง 2557 พบว่าเกิดอุบัติเหตุ จากการผลิต 16 ครั้งนะคะ เสียหายกว่า 200 ล้านบาท จึงต้องการ ที่จะลดอุบัติภัยจากการ มาใช้แก๊สชีวภาพแล้วก็หม้อต้มน้ำมันร้อนผ่าน 5 กิจกรรมตลอดทั้งปีนี้ เช่นจัดการองค์ความรู้ตรวจสอบประเมินการอบรมความปลอดภัยนายพสุคาดว่าโครงการนี้จะสร้างมาตรฐานแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยเป็นต้นแบบให้โรงงานอื่นๆนำไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคต โดยปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานที่ใช้แก๊สชีวภาพ 336 โรงงาน โรงงานที่ใช้หม้อต้มน้ำมันร้อน 856 โรงงาน มีหม้อต้มน้ำมันร้อนทั้งหมด 1,000 เครื่องค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับ 2 เรื่องนี้ประมาณ 16 ครั้งด้วยกัน และมีการสูญเสียเกิดขึ้นประมาณ 200 ล้านบาทก็เป็นจุดที่ทำให้เราดึงเรื่องนี้มาทำเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในโอกาสที่ท่านมีครบ 5 รอบนะครับ กิจกรรมหลักๆของโครงการนี้ก็คือการจัด นิทรรศการในวันนี้ แล้วก็ยังมีออกไปตรวจให้คำปรึกษาแนะนำกับโรงงานอีกประมาณ 160 โรงงาน และมีการฝึกอบรมและสัมมนาให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องในโรงงานทั้งก๊าซชีวภาพ และที่โรงงานที่ใช้ฮอตออยล์อีกประมาณ 1,000 คนด้วยกันในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้านี้นะครับ